สรุปผลการใช้จ่ายงบประมาณประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้อมูลณวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดอุบลราชธานีได้รับจัดสรรงบประมาณในภาพรวมทั้งหมด หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยแปดจุดหนึ่งเจ็ด ล้านบาท ใช้จ่ายแล้ว หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสองจุดหนึ่งหนึ่ง ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเอ็ดจุดหกห้า สูงกว่าเป้าหมายเดือนเมษายนร้อยละ หกจุดเก้าหนึ่ง อยู่ลำดับที่ สี่สิบเก้า ของประเทศ เบิกจ่ายแล้ว เก้าพันหกสิบห้าจุดห้าศูนย์ ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบหกจุดสองแปด ต่ำกว่าเป้าหมายเดือนเมษายนร้อยละ สามจุดสามเก้า อยู่ลำดับที่ สามสิบสี่ ของประเทศ รายละเอียดดังนี้ รายจ่ายประจำได้รับจัดสรร เจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดสี่ศูนย์ ล้านบาท ใช้จ่ายแล้ว ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบห้าจุดสองเก้า ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเจ็ดจุดศูนย์เก้า อยู่ลำดับที่ สี่สิบหก ของประเทศ เบิกจ่ายแล้ว ห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดหกแปด ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบหกจุดเจ็ดหก อยู่ลำดับที่ สี่สิบห้า ของประเทศ รายจ่ายลงทุนได้รับจัดสรร แปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดเจ็ดเจ็ด ล้านบาท ใช้จ่ายแล้ว หกพันสี่สิบหกจุดแปดสอง ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ หกสิบเจ็ดจุดสามสี่ อยู่ลำดับที่ ห้าสิบเอ็ด ของประเทศ เบิกจ่ายแล้ว สามพันห้าร้อยเก้าสิบสามจุดแปดสอง ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ สี่สิบจุดศูนย์สอง อยู่ลำดับที่ สามสิบสี่ ของประเทศ งบกรมจังหวัดได้รับจัดสรร สองร้อยเก้าสิบสามจุดหนึ่งเก้า ล้านบาท ใช้จ่ายแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดเจ็ดแปด ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ สี่สิบสี่จุดสองหก เบิกจ่ายแล้ว เจ็ดสิบเก้าจุดเก้าศูนย์ ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดสองห้า งบกลุ่มจังหวัดได้รับจัดสรร สองร้อยแปดสิบสี่จุดสองเจ็ด ล้านบาท ใช้จ่ายแล้ว หนึ่งร้อยสิบหกจุดเก้าแปด ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งห้า เบิกจ่ายแล้ว สิบห้าจุดศูนย์เก้า ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ ห้าจุดสามหนึ่ง เงินอุดหนุนเฉพาะกิจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้รับจัดสรร เจ็ดร้อยแปดสิบเก้าจุดเจ็ดสาม ล้านบาท ใช้จ่ายแล้ว สามร้อยยี่สิบจุดหนึ่งหนึ่ง ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ สี่สิบจุดห้าสาม เบิกจ่ายแล้ว ยี่สิบเก้าจุดห้าห้า ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ สามจุดเจ็ดสี่ งบเงินกู้โควิด สิบเก้า จำนวน สามพันเก้าร้อยสี่สิบแปดจุดเจ็ดเจ็ด ล้านบาท เบิกจ่ายแล้ว สามพันแปดร้อยแปดสิบหกจุดสองสอง ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบแปดจุดสี่สอง ยังไม่เบิกจ่ายจำนวน หกสิบสองจุดห้าสี่ ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ หนึ่งจุดห้าแปด เงินกันไว้เบิกเหลื่อมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สองพันยี่สิบหกจุดศูนย์ห้า ล้านบาท เบิกจ่ายแล้ว หนึ่งพันสามร้อยสิบสี่จุดห้าศูนย์ ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ หกสิบสี่จุดแปดแปด คงเหลือยังไม่เบิกจ่าย เจ็ดร้อยสิบเอ็ดจุดห้าห้า ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ สามสิบห้าจุดหนึ่งสอง สำนักงานคลังจังหวัดอุบลราชธานี ได้จัดประชุมติดตามเร่งรัดการใช้จ่ายงบประมาณของส่วนราชการแบบโฟกัสกรุ๊ป คณะที่ สาม โดยมีอธิการบดีมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีเป็นประธาน เมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับหน่วยงานที่มีผลการใช้จ่ายงบประมาณไม่เป็นไปตามเป้าหมาย จำนวน แปด หน่วยงาน ทั้งนี้ขอให้หน่วยงานเร่งดำเนินการตามข้อเสนอแนะเพื่อให้สามารถก่อหนี้ได้โดยเร็ว
เศรษฐกิจจังหวัดอุบลราชธานีเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หดตัวร้อยละ สามจุดสอง มีรายละเอียดดังนี้ ภาคการผลิตผลผลิตภาคการเกษตรลดลง โดยมันสำปะหลังและยางพารา มีผลผลิตลดลงเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมา ในขณะที่ราคาสินค้าเกษตรเฉลี่ยอยู่ในระดับที่ค่อนข้างดี ภาคอุตสาหกรรมหดตัวจากปริมาณการใช้ไฟฟ้าภาคอุตสาหกรรมลดลง ส่วนผลผลิตภาคการบริการขยายตัวจากการใช้จ่ายในจังหวัดเพิ่มขึ้น โดยรายได้จากการค้าส่งและค้าปลีกเพิ่มขึ้น สอดคล้องกับจำนวนนักท่องเที่ยวในจังหวัดที่เพิ่มขึ้น หากพิจารณาเป็นเครื่องยนต์ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจพบว่า เครื่องยนต์ที่หนึ่ง การบริโภคภาคเอกชน ขยายตัวร้อยละ หนึ่งจุดศูนย์ โดยจำนวนรถยนต์จดทะเบียนใหม่เพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมา ส่วนรถจักรยานยนต์จดทะเบียนใหม่ลดลง และภาษีมูลค่าเพิ่มจากการบริโภคจัดเก็บได้ลดลง เครื่องยนต์ที่สอง การลงทุนภาคเอกชน ขยายตัวร้อยละ หนึ่งจุดสอง จากจำนวนธุรกิจนิติบุคคลจดทะเบียนใหม่ และปริมาณการปล่อยสินเชื่อเพื่อการพาณิชย์เพิ่มขึ้น อย่างไรก็ตามพื้นที่ขออนุญาตก่อสร้างรวมในเดือนนี้ลดลง เครื่องยนต์ที่สาม การใช้จ่ายภาครัฐ หดตัวร้อยละ แปดจุดสอง จากการเบิกจ่ายงบลงทุนได้ลดลง ส่วนงบประจำเบิกจ่ายได้เพิ่มขึ้น เครื่องยนต์ที่สี่ การค้าระหว่างประเทศ มีมูลค่าเพิ่มขึ้นร้อยละ สี่จุดศูนย์ โดยมูลค่าการส่งออกเพิ่มขึ้น จากการส่งออกน้ำมันเชื้อเพลิง ส่วนการนำเข้าสินค้ามีมูลค่าลดลง ในส่วนของการนำเข้าสินค้าเกษตร เช่นมันสำปะหลัง เสถียรภาพเศรษฐกิจอัตราเงินเฟ้อมีค่าเท่ากับ สองจุดสาม ในขณะที่ปริมาณเงินฝากลดลง สำหรับปริมาณสินเชื่อยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
สรุปหนังสือเวียนที่น่าสนใจ ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ ได้กำหนดแบบแจ้งผลการจัดซื้อจัดจ้าง และแบบแจ้งเหตุผลเพิ่มเติม ให้หน่วยงานของรัฐถือปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง กรณีจัดทำประกาศผลผู้ชนะ ให้จัดทำแบบแจ้งผลการจัดซื้อจัดจ้าง จากระบบ อี จี พี ตามแบบแจ้งในหนังสือฉบับนี้ สอง ให้คณะกรรมการพิจารณาผลจัดทำแบบแจ้งเหตุผลเพิ่มเติม สำหรับผู้ยื่นข้อเสนอ พร้อมกับการส่งผลการจัดซื้อจัดจ้าง โดยเฉพาะผลการพิจารณาของผู้ยื่นข้อเสนอรายนั้น สาม แบบแจ้งเหตุผลเพิ่มเติม สำหรับผู้ยื่นข้อเสนอทุกราย ถือเป็นส่วนหนึ่งของแบบแจ้งเหตุผลการจัดซื้อจัดจ้าง ต้องนำเข้าในระบบ อี จี พี ขั้นตอนที่ ห้า จัดทำและประกาศผลผู้ชนะการเสนอราคา รายการเอกสารลำดับที่ สี่ หัวข้อชี้แจงเหตุผลเพิ่มเติม เพื่อแจ้งผู้ยื่นข้อเสนอทุกรายทราบต่อไป สี่ นำแบบแจ้งผลการจัดซื้อจัดจ้าง และแบบแจ้งเหตุผลเพิ่มเติม ไปใช้กับวิธีคัดเลือกโดยอนุโลม หนังสือเวียนฉบับนี้ให้มีผลใช้บังคับกับการจัดซื้อจัดจ้าง ที่ได้ประกาศเชิญชวนในระบบ อี จี พี หรือมีหนังสือเชิญชวน ตั้งแต่วันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป กรณีประกาศเชิญชวนในระบบ อี จี พี หรือมีหนังสือเชิญชวน ก่อนวันที่หนังสือฉบับนี้มีผลบังคับใช้ ให้ดำเนินการขั้นตอนต่อไป โดยใช้แบบแจ้งผลการจัดซื้อจัดจ้างเดิม รายละเอียดตามหนังสือคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้าง ด่วนที่สุด ว หนึ่งแปดเก้า ลงวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กรมบัญชีกลางออกแนวทางปฏิบัติในการใช้ใบรับรองแพทย์ แทนใบประเมินคัดแยกผู้ป่วยฉุกเฉินเป็นการชั่วคราว กรณีเข้ารับการรักษาพยาบาลประเภทผู้ป่วยในสถานพยาบาลของเอกชนด้วยเหตุฉุกเฉิน ตามที่สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ แจ้งดำเนินการแก้ไขระบบการคัดแยกผู้ป่วยฉุกเฉิน ทำให้ไม่สามารถใช้งานระบบเพื่อประเมินคัดแยกระดับความฉุกเฉินได้ ตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จึงกำหนดให้สถานพยาบาลของเอกชน ประเมินอาการแรกรับของผู้ป่วยตามหลักเกณฑ์ที่คณะกรรมการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติกำหนด และให้แพทย์ผู้ทำการรักษาออกใบรับรองแพทย์ หากผู้มีสิทธิ์หรือบุคคลในครอบครัวไม่เห็นด้วยกับการประเมิน ให้อุทธรณ์กับสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติโดยตรง กรณีได้รับการประเมินว่าเป็นผู้ป่วยฉุกเฉินเร่งด่วนสีเหลือง หรือผู้ป่วยฉุกเฉินไม่รุนแรงสีเขียว ให้ใช้ใบรับรองแพทย์ ประกอบการเบิกจ่ายค่ารักษาพยาบาล ที่ส่วนราชการต้นสังกัด ทั้งนี้ให้ถือปฏิบัติตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป รายละเอียดตามหนังสือกรมบัญชีกลางด่วนที่สุด ว สองหนึ่งเจ็ด ลงวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก